เอานิดเดียว นิดเดียว
เรื่องอะไรนะคะอ๋อ
คุณแม่ เมื่อวานนี้แถลงข่าวมีภาพกอดกับทนายเดชานะ หลังจากเคยเป็นทนายยุคแรก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดแยก
แยกกันไป
จากการเป็นทนายความแต่ยังเป็นเพื่อนนี่จำได้ไหม
ใช่ทนายเดชาเองก็บอกเป็นเพื่อนกับคุณแม่ตลอดอะค่ะ
แล้วคราวนี้ก็มาหาเพื่อน แล้วก็มาแถลงข่าวใช่ไหมประเด็นคืออะไรนะ
ค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ถูกทีมทนายที่ดูแลคุณแม่ก่อนหน้านี้ยักยอกเงินค่ะแล้วก็แอบไปยื่นฟ้องคุณปอกับคุณโรเบิร์ตกล่าวหาว่าข่มขืนคุณแตงโม
อันนี้ไปยื่นฟ้องแล้วแม่เซ็นไปได้ยังไง
คุณแม่บอกว่าเอกสารมันเยอะมากค่ะคุณแม่บางทีก็ดูไม่ได้ละเอียดแล้วก็ได้เซ็นไปอ่ะ คุณแม่ว่าอย่างนั้นคือมันมี2เรื่องนะคะคุณแม่บอกที่มาคุยกับทนายเดชาเรื่องที่1คือเรื่องถูกยักยอกทรัพย์อีกเรื่องก็คืออยากจะให้ทนายเดชากลับมาทำคดีคุณแตงโมเหมือนเดิมตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลคุณแม่บอกทนายคนอื่นไม่เก่ง ทนายเดชาเป็นอาจารย์สอนกฎหมายฉลาดแล้วก็สอนเก่งก็เลยล่าสุดเนี่ยทนายเดชาดีกว่าคุณแม่บอก
ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงคนอื่นอีกแบบนะ แล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
อ้าวเรื่องยักยอกทรัพย์คุณแม่บอกต้องย้อนไปก่อนว่ารู้จักกับนายชอช้างเป็นหัวหน้าชุดทนายที่คุณแม่ตั้งขึ้นเนี่ยค่ะที่ได้รู้จักกับนายชอช้างคนนี้เพราะว่ามีรองอธิบดีอัยการคนหนึ่งฝากตัวมาช่วยคดีที่คุณแม่จะฟ้องแซนกับกระติกแล้วก็จ๊อบอะค่ะว่าร่วมกันฆาตกรรมเสร็จแล้วก็มาถอนฟ้องกันในภายหลังเพราะว่าเสี่ยงจะถูกฟ้องกลับเนี่ย
อ่า ครับ แล้ว
นายชอช้างเนี่ยเป็นที่ปรึกษากฎหมายไม่ใช่ทนายในคดีนะคะเพราะว่ายังไม่ได้มีการเซ็นแต่งตั้งแต่คุณแม่บอกชอช้างคนนี้ไปแต่งเรื่องเขียนสำนวนฟ้องเองว่าปอกับโรเบิร์ตข่มขืนแตงโมคุณแม่ไม่ทราบรายละเอียดสำนวนในส่วนนี้เพราะเอกสารมันเยอะก็ยอมรับว่าสะเพร่าอ่านไม่ละเอียดก็เซ็นชื่อไป แต่เท่าที่ทราบเนี่ยผลการชันสูตรมันชัดมากว่าไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้นดังนั้นยืนยันได้เลยว่าปอกับโรเบิร์ตไม่ได้ข่มขืนแตงโมอันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะ
ประเด็นที่สองยักยอกใช่ไหม
เรื่องยักยอกเงินคือคุณแม่บอกว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยชดใช้เยียวยาให้คุณแม่2ครั้งครั้งละ 400,000 ครั้งแรกคุณปอโอนมาให้แล้ว 400,000 บอกว่าเป็นส่วนแบ่งให้นายชอช้าง 200,000 และคุณแม่ 200,000 แต่ปรากฏว่านายชอช้างเนี่ยจ่ายเงินมาให้คุณแม่แค่ 50,000 ดังนั้นมันมียอดค้างอีก 150,000 อันนี้นะคะและมันมีเงินอีก 400,000 ที่ได้รับจากโรเบิร์ตเป็นเงินสดปรากฏชอช้างก็เอาไปเข้าบัญชีตัวเอง
แล้ว
เงินจำนวนนี้ไม่ได้ตกลงเรื่องส่วนแบ่งดังนั้นมันต้องเป็นของคุณแม่ทั้งหมดไอ้ 150,000 อันนั้นที่เขายังจ่ายมาไม่ครบกับอีก 400,000 หลังรวมกันมันก็คือ 550,000 บาทที่ถูกยักยอกไป
แ
เดี๋ยวจะไปแจ้งความอันนี้แถลงก่อน
ล้วก็ต่อมาก็ไปแจ้งความไหนไปดูบรรยากาศซิ
อันนี้นะคะคือ400,000ที่ลูกปอกับลูกเบิร์ตโอนมาเป็นโบนัสให้คุณแม่ เขาจะให้ทุกปี 400,000 บาท แล้วก็ทีนี้ เขาก็เขียนว่า ตรงนี้เขาเขียนว่า ของทนายเอ็มและโบนัสแม่แตงโม นะคะ นี่ ปรากฏว่า ไม่ถึงมือคุณแม่สักบาทหนึ่งอะ ไม่รู้หายไปไหนแล้วอะคืออย่างนี้คุณเอ็มเนี่ยนะ เอาว่าก็ว่าเถอะ แกกินสองทาง แกกินเงินสองทางนะ แกกินคุณแม่ด้วยกินโจทก์ด้วยกินจำเลยด้วยไปหลอกเขาด้วย หลอกปอกับเอฟกับปอกับโรเบิร์ต เขาบอกว่าเขาจะหักเปอร์เซ็นต์คุณแม่เขาเขียนจดหมายมานะเอ็มนะ เขาจะหักเปอร์เซ็นต์คุณแม่ 30% ไอ้เงิน 30,000 ที่คุณแม่ได้ทุกเดือนเนี่ยเฮ้ยคุณแม่ก็ตลกละ คุณแม่ก็บอกเอ็ม โทรไปบอกเอ็มเอ็มบอกเอ้ยไม่ได้นะคุณแม่นี่ผมให้คุณแม่ไม่ได้ให้เอ็ม ดูที่มันจะเอายุบเอายิบเอายับคือเขาเป็นคนขอพูดหน่อยนะคะในฐานะลูกทหารเนี่ยไม่สนใจแล้วฉันไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อยหรอกแต่ฉันสู้คน มันจะเอาแต่เงิน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะเอาแต่เงินจริงๆค่าทนายที่คุณแม่จะต้องชำระเขาอะนะคะเขามีทนาย3คน คนละ 130,000 บาททุกคนค่าปรินเตอร์ที่คุณแม่ซื้อให้นะคะเพราะเขาชอบไปจอดรถแล้วถ่ายเอกสารมันนานอะ เรารอนานแล้วก็อ่ะปรินเตอร์ซื้อให้คอมพิวเตอร์ซื้อให้ ปลาสลิดซื้อให้
โอ้ กิโล
<laughs> เอาไปฝากฝรั่งถุงละ 3,000
กี่ถุงฮะ
ฮะร่วม10ถุงอะ
30,000 30,000เลยนะ
เพราะเขาจะเอาไปแจกผู้ใหญ่
อ๋อสลิดบางบ่อนะ
บางบ่อค่ะตัวใหญ่ๆเลย
อร่อย อร่อยบางบ่อด้วยแหละ
<laughs> ทุกอย่างอะจะเอาอะไรคุณแม่ออกเงินให้หมดทั้งหมดแล้วสละตะแล้วเนี่ย1 ล้านบาท
คุณแม่จำแม่นเลยปลาสลิดแต่คงจะไม่ได้ถึงขนาดรวมเป็นล้านมั้งไม่ถึงหรอก
คือไปรวมกับอย่างอื่นๆด้วยที่เอาคุณแม่ไปอะ
แต่ว่าคุณแม่เป็นคนละเอียดนะ
คุณแม่ออกให้หมดคุณแม่บอกค่าเอกสารเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์แม้กระทั่งเงินค่าปลาสลิดที่เขาบอกว่าเขาจะซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่ก็ออกให้หมดรวมทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่บอกล้านหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็เลยไปฟ้องร้องแจ้งความข้อหายักยอกนะ
ไปแจ้งความ สน.วังทองหลางค่ะ
คืออันนี้ก็ทางอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ออกมาบอกว่าคุณแม่แตงโมไม่ได้พูดความจริง คุณอัจฉริยะบอกเงินที่ถูกยักยอกจริงๆมันเป็นค่าวิชาชีพทนายความ และเงินที่ปอให้กับนายชอก็เป็นค่านายหน้าขายรถ มีเอกสารและสลิปตัวจริงยืนยัน ค่าซื้อของต่างๆรวมถึงปลาสลิดก็ไม่มีใครบังคับ เป็นความสมัครใจนะ
แม่แตงโมเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับซึ่งการแถลงข่าววันนี้มันก็คือเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงสัญญาจ้างวิชาชีพได้เงินมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะต้องจ่ายให้คุณชัยวัฒน์ 30% วันที่มีการได้รับเงินจากปอกับโรเบิร์ตเนี่ย2 ล้านบาทเนี่ยนะครับในการเยียวยานะปอเขาก็รู้ว่าจะต้องจ่ายให้ชัยวัฒน์เท่านี้ปอกับโรเบิร์ตก็ทำแค่เช็คมาใบละ 800,000 2 ใบ แล้วก็เงินสด 400,000 และเงินสด 400,000 เนี่ยแม่แตงโมเนี่ยให้กับชัยวัฒน์เป็นค่าจ้างวิชาชีพอันนี้มีหลักฐานชัดเจนนะครับดังนั้นตรงนี้จึงไม่ใช่เป็นการยกยอกเงินยืนยันว่าเงิน 400,000 เนี่ยมีการโอนมาให้ชัยวัฒน์จริงโดยปอโรเบิร์ตเนี่ยโอนมาให้แต่ตอนที่โอนมาเนี่ยในสลิปโอนเงินเนี่ยจะไม่มีบันทึกการแบ่งให้คุณแม่หลังจากนั้น4 เดือนเนี่ยจึงมีการเติมข้อความในบันทึกช่วยจำชัยวัฒน์กับของคุณแม่เป็นโบนัสเราก็มีหลักฐานต้นฉบับว่าตั้งแต่วันโอนมาครั้งแรกเนี่ยนะครับระบุ 400,000 เนี่ยเป็นค่านายหน้าของชัยวัฒน์ที่นำคนมาซื้อรถกับปอโรเบิร์ตนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับในคดีทั้ง 400,000 แรก 400,000 หลังเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งปอโรเบิร์ตรู้อยู่แล้วว่าเป็นค่าอะไรถ้าหากว่าเป็นค่าโบนัสแม่ทำไมปอโรเบิร์ตไม่โอนเงินให้เข้าบัญชีแม่เลยล่ะเพราะว่าเขาต้องโอนเงินให้แม่ทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละ 30,000 ถูกไหมอันนี้ชัดเจนเห็นชัดเจน
ขณะที่คุณอัจฉริยะยังบอกเรื่องข้างร่างคำฟ้องคนบนเรือเนี่ยน้องไบรท์
คุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นคนร่างคำฟ้องบนเรือ แล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงประเด็นการล่วงละเมิดแตงโม ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าทุกคนจะได้ฟังคลิปนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเอาคลิปมาเปิด
โดยระบุว่าคุณแม่เป็นคนสั่งการเหรอ
มีเมมโมที่แสดงให้เห็นด้วยว่าคุณแม่เป็นคนสั่งการให้คุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นคนร่างว่าให้ร่างฟ้องแบบไหน
โดยคุณชอเนี่ยแค่พิมพ์ตามคำบอกของแม่เท่านั้นเองแล้วคุณแม่ก็เป็นคนเซ็นคำสั่งฟ้อง วันนี้จะเปิดข้อมูลใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้
พร้อมกับเอกสารรวมถึงคลิปเสียงยาว6 นาทีเลย
ค่ะ
เอา นี่กลายเป็นว่าเรื่องของเรื่องสุดท้ายกลับมาที่คุณแม่เหรอ คุณแม่ นี่ กลายเป็นประเด็นที่คุณแม่กลับมาอยู่ในประเด็นกระแสขึ้นมาเนี่ย แล้ว
มีคุณแซนด้วยเมื่อวานคุณแซนไปด้วย
มีอะไรนะ เอาแซนมาด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะที่นั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง
แซนวิสาพัฒน์ใช่ไหม
เป็นทนายเดชาใช่ไหมคะและอีกข้างหนึ่งของคุณแม่เนี่ยจะเป็นทนายของคุณแซนแล้วตอนหลังคุณแซนก็ตามมาค่ะคุณแซนบอกอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจมาเคลียร์ใจเพราะที่ผ่านมาเข้าใจผิดกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมาค่ะเรื่องสาเหตุการตายของแตงโมแซนยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไปปัสสาวะท้ายเรือจริงไม่มีใครทำร้ายแต่จริงๆในช่วงของการแถลงข่าวคุณแม่บอกว่าไม่ได้ตกท้ายเรือนะ ตกหน้าเรือ แต่พอคุณแซนมาถึงคุณแซนบอกแม่ ท้ายเรือจริงๆไม่มีใครทำร้ายแตงโมไปปัสสาวะจริงเรื่องนี้อธิบายคุณแม่หลายรอบแล้ว
แบบไหนในน้ำหรือบนบก
บอกทุกอย่างอ่ะที่คุณแม่กล่าวหามันไม่จริง
ด้วยวิธีไหน นะใครทำ
หนูพยายามบอกคุณแม่แล้วอยากให้คุณแม่เปิดใจกว้างๆให้คุณแม่เชื่อหนูหน่อย
คือ อย่างนี้
เอาดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ็นดูพวกหนูบ้าง
นะคะ
เมื่อวานก็มีทั้งช็อตที่พูด
ไม่มีใครกล้า
<laughs> อย่างที่บอกคุณแม่บอกหน้าเรือคุณแซนบอกท้ายเรือแล้วก็มีช็อตที่กอดแล้วก็หอมแก้มด้วยอยู่ในวันเดียวกันเลยเมื่อวานนี้ค่ะ
ฮะ
ลองดูไหมคะ
ไหนดูสิ
ค่ะ น้ำมูกไหล เสียงอ่ะ
ไหนตอนที่นั่งนิ่งแล้วก็ มีการคุณแม่ขา มันอยู่ตรงไหนล่ะนะ
ต้องการทราบว่าลูกคุณแม่เนี่ย เสียชีวิต แบบไหนในน้ำหรือบนบกด้วยวิธีไหน นะใครทำ คืออย่างนี้5 คนใช่ไหมคะไม่มีใครกล้าพูดความจริง กับคุณแม่ แล้วสิ่งที่คุณแม่อยากจะเรียนให้ทราบนะคะ น้องโม ไม่ได้ไปฉี่ที่ท้ายเรือ นะคะไม่ได้ไปฉี่ที่ท้ายเรืออย่างที่เป็นข่าว ใช่ ไม่ได้ฉี่ ไม่ได้ตก ไม่ได้ตกตรงนั้น ตกหน้าเรือ ไม่ได้ตกท้ายเรือค่ะ
ว่าเราได้
ทั้งหมดคือความจริงอ่ะย้ำเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เป็นคนบังคับให้โมมาปัสสาวะท้ายเรือด้วยค่ะ
หมายถึง
นอนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ไปแบบไปบังคับหรือไม่ได้เป็นหมาปลาส้มที่ไปตามเขามา ไม่อยู่เฉยๆเลยเขามาปัสสาวะเอง นะคะอย่าโทษกันเลยค่ะ
คุณแม่ก็จะสู้เพื่อลูกถึงที่สุดค่ะ จะสู้เพื่อน้องถึงที่สุด คุณแม่จะต้องสู้กับ
สู้กับใครคะ
พยาน
<laughs>
สู้กับทนายตุ๋ย
คือ <laughs> ใช่สู้ทนายตุ๋ยด้วย
อ๋อคุณแม่เจอผมมาประมาณ8 นัด 10 นัดแล้วมั้งฮะ
เบื่อแล้วคุณแม่ต้องทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าน้องโมเสียชีวิตเพราะเหตุใดที่ไหนเวลาใดใครทำอันนี้คุณแม่ต้องทราบนี่แหละ สิ่งที่คุณแม่อยากรู้
ข้อ1ข้อ2ซันบอกคุณแม่แล้วหมดแล้วส่วนข้อ3ไม่มีใครทำค่ะ ซันก็ชี้แจงคุณแม่แล้วเรียบร้อยรายละเอียดทุกอย่างบอกหมดแล้วค่ะแต่คุณแม่ไม่เชื่อ ค่ะ ซันไม่โกหกไม่มีเหตุผลต้องโกหกไม่มีความจำเป็นต้องโกหก แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุจริงๆค่ะ อยากให้คุณแม่ลองเปิดใจเชื่อตรงนี้ค่ะ แล้วเอ็นดูพวกเราบนเรือที่เหลือด้วย ว่าน่าสงสารจริงๆโดนสังคม ประณามมา ก็ ประณามหนักๆก็ระยะเวลาหนึ่งส่วนตอนนี้ก็มีบ้างประปรายแต่ก็ไม่ได้เรียนรู้แล้วที่จะไม่ได้สนใจ แต่ตอนก่อนที่จะเรียนรู้ว่าไม่ต้องสนใจเนี่ยยากนะคะ เอ็นดูสงสารพวกเราค่ะคุณแม่ค่ะ
<chuckles>
ตุ้มหูใส่มาหรือเปล่า
ต้มหูมุก
ที่คุณแซนเคยมอบให้
เป็นตุ้มหูมุกใช่ไหมคะ
ท่านผู้ชม เรื่องนี้นะ คือสำหรับผมเนี่ยต้องยอมรับจริงๆจนปัญญาและความสามารถที่จะติดตามมานำเสนอ เพราะเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควรกับการที่เห็นปรากฏการณ์เมื่อปีที่แล้วแล้วนี่นึกว่าจะยุติเป็นเอกภาพปรากฏว่าก็ยังอีกนะ ผมคิดว่าดิจิทัลวอลเล็ตกับแลนด์บริดจ์ง่ายกว่า ง่ายกว่าเรื่องนี้นะ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่เขาจะต้องตีความกันมาตรา 53 เกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตไม่วิกฤตเร่งด่วนไหม
วิกฤตหรือเปล่า มาตรา 56 ของพรบวินัยการเงินการคลังคือ
คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า
ง่ายจะตาย เรื่องนี้ยากกว่าต้องเยอะ ไม่สามารถจะจับทิศจับทางได้เลยตกลงไอ้ออกมามันจะยังไงต่อแล้วถึงจะเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมะรืนจะเป็นยังไงงงไปหมดแล้วหมดปัญญา อ่ะ มันก็เหมือนกับกรณีปรากฏการณ์ข่าวการชีวิตน้องชมพู่
ค่ะ
อันนั้นก็ลุกลามกันไปถึงขนาดไหนยังไง
เมื่อกี้
นี่นำเสนอพอให้รู้นะแลนบิดก็ยังง่ายกว่า น้องไบร์ทคิดว่าไหม
คุณแซนก็พูดถึงเรื่องน้องชมพู่ด้วยบอกว่าแซนอยู่ของแซนเฉยๆนอนอยู่บนเรือแล้วคุณแตงโมอ่ะมาปัสสาวะเองไม่ใช่ปลาส้มนะก็คือหมาค่ะที่ไปตามคนมา
อันนั้นมาจากอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เรื่องลุงพลนั่นแหละค่ะ
หมายถึงหมาที่ชื่อปลาส้ม
หมาปลาส้มไง หมาปลาส้มอ่ะ
นี่เห็นไหมน้องไบร์ทมีความสามารถนะ พี่ไม่มีความสามารถจริงๆ
คุณแซนแสดงว่าดูข่าวลุงพลด้วย
นี่ น้ำมูกไหลนิดหน่อยเลย
ใบก็น้ำมูกไหล
คือถึงตอนนี้เนี่ย
เราเป็นอะไรกันไปแล้ว
ท่านผู้ชม ถ้ายังจะติดตามเรื่องนี้ ท่านคิดว่ามันจะไปถึงไหนได้อีก
<coughs> เดี๋ยววันนี้คุณอัจฉริยะจะมันเริ่มกลับมาใหม่แล้วทั้งคลิปทั้ง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคุณอัจฉริยะวันนี้จะเอาคลิปมาเปิดนะคะ
ประชาชนจำนวนหนึ่งคาดหวังใช่ไหม แล้วเราจะทำกันยังไง แล้วถ้ามีข่าวขนาดนี้นะน้องไบรท์มีข่าวขนาดนี้ตั้งแต่ส่งท้ายปีมาแล้วจะไม่ให้ละครทางโทรทัศน์เขาทำมาหากินกันเลยเหรอ คือเรตติ้งเนี่ยตายเลย ละครยังไม่สามารถจะสร้างจินตนาการของเรื่องราวได้มากขนาดนี้นะ ตั้งแต่ท้ายปีมาแล้วอะเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอะ ที่เป็นดราม่าผมไม่ยกหรอก ใช่ไหม
ค่ะ
คือตายเลย ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ข่าว มันคือซอฟต์พาวเวอร์ข่าวซึ่งโลกต้องตะลึงเลยนะ
ที่ถูกส่งออกไป
คุณผมรับรองนะว่าเรื่องนี้ถ้าถูกส่งออกไปไม่ว่าเป็นกรณีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มุกดาหาร
ค่ะ
หรือกรณีเหตุเกิดในแม่น้ำเจ้าพระยาผมไม่เอ่ยว่าเรื่องอะไร สามารถจะเป็น plot story ซึ่ง คือจริงๆไม่อยากจะพูดนะเพราะสองเหตุการณ์นี้ด้วยความเคารพนะ มีคนเสียชีวิต
ใช่ใช่
เราก็ต้องเคารพกติกาข้อหนึ่งก็คือมีคนเสียชีวิต
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน มันได้ลุกลามขยายบานปลาย แล้วผู้คนก็สนใจผมจะไปพูดเนี่ยจะมีคนจำนวนหนึ่งไม่ดูก็ไม่ต้องดูหรือไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น
คุณผู้ชมบอกชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนี่
ใช่ไหม และท่านผู้ชม แลนบิด ง่ายกว่าน้องเชื่อพี่
ค่ะ
เพราะมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถไอ้จริงๆเรื่องอื่นก็วิทยาศาสตร์นะ แต่มันลามไปถึงขนาดไหนยังไง แลนบิดน้องไม่ต้องเต้นด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องบางเรื่องน้องต้องไปเต้นนะ
อ๋อ
แลนบิดน้องไม่ต้องเต้น
ค่ะ
แลนบิดบางทีไม่ต้องร้องเพลงนะ
ค่ะ ไม่ต้องชูอะไรทำอย่างนี้
อะไร น้ำมูกไหล